เหตุผลสำคัญที่ใครหลายๆคนทำออนไลน์ไม่ประสบความสำเร็จสักที เราเห็นคนมากมายนะคะ ที่ขึ้นมาทำออนไลน์แล้ว ทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จนะคะ รู้หรือเปล่าว่าการทำออนไลน์เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดและลงทุนน้อยที่สุดค่ะ แต่ทำไมคนสำเร็จก็มีและคนที่ทำแล้วล้มเลิกไปก็มีมากมายนะคะ ดังนั้นแล้วคุณต้องถามตัวเองก่อนว่า วันนี้คุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ หรือขึ้นมาทำออนไลน์แล้วก็แค่ล้มเลิกไปนะคะ ดังนั้นแล้วเราต้องมาดูก่อนค่ะว่า วันนี้หากเราพร้อมและตัดสินใจขึ้นมาทำงานบนออนไลน์แล้ว เราได้มุ่งมั่นลงมือทำฝึกฝนเรียนรู้ตัวเองมากพอหรือยังนะคะทำให้มันมากพอให้ให้มากพอนะคะ วันนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่า ฉันก็ขึ้นมาทำงานออนไลน์ ฉันก็ทำตั้งนานแล้วหรือทำมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ รู้หรือเปล่าว่าคุณอาจจะยังลงมือทำมันไม่มากพอนะคะ การลงมือทำคือการที่เราทำด้วยความสนุกทำด้วยความสุขนะคะ วันหนึ่งถ้าคุณทำด้วยความสุขจริงๆทำด้วยความมุ่งมั่นและปรารถนาความสำเร็จอย่างแท้จริง คุณก็สำเร็จแน่นอนค่ะ แต่วันนี้หากคุณรู้สึกว่าลงมือทำไปด้วยความกดดัน ลงมือทำไปด้วยความไม่มีความสุขนะคะ มันไม่มีทางสำเร็จแน่นอนค่ะ ดังนั้นมาเช็คตัวเองก่อนนะคะว่าวันนี้เราได้ลงมือทำมากพอหรือยังนะคะ และก็เราได้ให้ไปด้วยความสุข ความสนุก และให้อย่างจากใจอย่างแท้จริงหรือเปล่านะคะ วันนี้ถ้าเรามาเช็คตัวเองแล้วนะคะ เรารู้สึกว่า โอ้ใช่ ฉันยังทำไม่มากพอ ฉันยังทำด้วยความกดดัน เราก็แค่ลงมือทำใหม่นะคะ แล้วก็ทำด้วยความสุขทำด้วยความสนุก และที่สำคัญนะคะ คนหลายคนไม่สำเร็จ หรือทำและล้มเลิกไปอาจเป็นเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าเราปรารถนาต้องการขึ้นมาสำเร็จบนออนไลน์แบบไหนนะคะ ดังนั้นแล้วเราต้องรู้ว่าเราอยากสำเร็จบนออนไลน์แบบใครนะคะ เราต้องหาต้นแบบของเราค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ วันนี้เราเริ่มลงมือทำด้วยความสุขหาต้นแบบความสำเร็จของเราบนโลกออนไลน์นะคะ แล้วมาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันกับ krusunny TV ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ